โดมิโนแท้นะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมเฮ้ยนี่คือของที่ไม่มีเบิกนะครับ
ก็ลดลงไป
สิ่งที่เราไม่คาดคิด ล้อฟอสนี่
ไอ้มี
สิ่งที่พนม
วงล้อด้วย
ยังมีอยู่คือล้อ DID ปีเก่าแต่ไม่มีสายฟ้าแล้วนะ
ไหน
ไม่รู้อยู่ในซอยตรงนี้แหละ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้เรายังอยู่กับพี่หนึ่งเช่นเคยที่ร้านพนม
ใช่ พนมเรสซิ่ง
ใจแอนสโตร์ที่นี่นะครับอันนี้เป็นร้านขายอะไหล่ย่านสมุทรปราการเนาะ
แพร่กษา
เดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าที่ร้านพนมเนี่ยเขา
อย่าเรียกมาดูดีกว่าเรามาช้อปปิ้ง
เดี๋ยวดูว่ามีอะไรถูกใจวันนี้เสียตังค์แน่นอนเนี่ย
แน่นอนมีสายหมดแสนครับ
ก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับมาช้อปปิ้งกันดูว่าที่เนี่ยมีอะไรขายแล้วก็มีอะไรที่เราอยากได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไป
จริงๆเขามีหลายสาขาใช่ไหมพี่
ใช่
เพราะว่าเอาจริงอ่ะผมไม่เคยมา
มันมีร้านเล็กอีกร้านหนึ่งใกล้ๆด้วยแต่ว่าน่าจะมูฟมารวมกันที่เดียวหมดแล้ว
เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของร้านสักหน่อยดีกว่านะครับ
สักนิดนึงนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้เป็นคุณเต้ยเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไร CEO เจ้าของร้านแล้วกัน <laughs> เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับที่พนมขายอะไรบ้างฮะ
ครับ จริงๆร้านของเราเป็นเหมือนร้านเหมือนศูนย์รวบรวมอะไหล่แต่งพวกมอเตอร์ไซค์ครับค่อนข้างแบบหลากหลายชนิดเลยตั้งแต่แบบล้อยางหมวกกันน็อกครบ
เหมือนห้างสรรพสินค้า
ใช่ครับแทบจะครบทุก part
เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของการแต่งรถการ ขับขี่อะไรก็มีหมดนะหมวกเหมือก
ใช่ครับประมาณนั้นส่วนของปั๊มเบรก
ครับ
ปั๊มดิสหรือว่าเป็นแบบพวกโซ่สเตอร์ยางนอกยางในน้ำมันตระกูลน้ำมันพวกอุปกรณ์ดูแลทำความสะอาดรถอะไรเงี้ยก็มีหมดหรือว่าพวกกรองอากาศไส้กรองอะไรเงี้ยครับมีทุกอย่างเลย
ก็คือถ้าเกิดใคร เล่นรถมาที่นี่ก็น่าจะจบ
มาที่นี่ได้เสียตังค์แน่นอนอ่ะ
หมดตูดแน่
มีทุกอย่างจริงๆสิ่งที่เราไม่คิดยังมีเลย
<laughs> เหรอ
แหวนแต่งสวยๆมีเนียมสแตนเลสมีหมด
เดี๋ยวลองเข้าไปดูพื้นที่เขาค่อนข้างกว้างเดี๋ยวไม่รู้เดินวันนี้จะครบหรือเปล่า
กว้าง
ได้ครับตามสบายเลยครับก็
โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเดิน
อนุญาต
ได้ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ช้อปปิ้งหน่อย ได้ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินมาที่โซนแรกกันเลยมาถึงก็เจอ ปั๊ม อะดรีลีนอันนี้ก็ถือว่าเป็นปั๊มแต่งที่หลายๆคนก็นิยมกัน
ราคาไม่แพงคุณภาพดี
ใช่ ก็มี หลากหลายรุ่นนะอันนี้เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ
ใช่ผู้นำเข้าเลยครับ
ราคาก็หลักพันเนี่ย 2,000 3,000 แล้วแต่รุ่น
เขาเรียกว่าแท้ไม่เทียมแต่ราคาถูก
อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะถ้าเกิด งบไม่เยอะมาก
ใช่
อันนี้ก็ใช้ได้ หมวกนี้โคตรเท่เลย
หมวกกันน็อกก็มี ทรงสวยไหม
ทำไมมันเหมือนแบรนด์ญี่ปุ่นจังเลยเนี่ย
ก็ในญี่ปุ่นนี่เซนโช
อันนี้อะไรเนี่ยโช้คอลิน
โอลินนะครับเออริน
มีน้ำมันโช้คด้วย
น้ำมันโชก
อันนี้เขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของโช้ค
คนนี้ผมก็หัวเทียน
เนี่ยหัวเทียนมาเป็นตู้เลย
เนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
วงแหวนน็อตแต่งพวกน็อตไททงน็อตไทเทน็อตสแตนเลส
อ๋อเขามีขาย น็อตแยกเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
น็อตไทเทนะเนี่ย
นี่จะเป็นไทเททั้งหมดครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีโช้คครับ
ใช่
โช้คนี่อะไรเนี่ย RCB
Racing Boy
RCB อันนี้ตัวท็อปเลยเนี่ยแล้วก็มีแกสซี่ YSS OKD มี
ครบอ่ะ
เป็นแบบโช้คแบบนี้ก็มีนะไอ้ที่แบบ ใส่สวยๆ
สวยๆ
อ่ะ อันนี้ ขยับว่าปกติเราไม่ค่อยคุ้นนะ
เป็นแบรนด์ OEM ของคาวาซากิด้วยซ้ำที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
อันนี้ให้ความรู้นิดนึง
แต่นี่ก็เป็นตัวแบบ
รถตลาดเวฟใช่
ธรรมดา ไม่ได้เป็นตัวแต่งอะไรเป็นเขาเรียกอะไรทดแทนของเดิมไม่ใช่โช้คแบบแต่งอะไรมาก
ทดแทนของเดิมก็คือ OEM นะเห็นไหมมีบอกเลย
อ่า
OEM
อืม
แต่อาจจะดีกว่าโช้คติดรถมา
อ่า
มีสมรรถนะที่ดีขึ้น
แต่ว่าไม่ได้มีปรับเปิดอะไร
ไม่ได้ปรับเฮ้ยนี่คุ้นๆว่าเหมือนรถจ่ายเลยป่ะเนี่ย
ใช่ใช่นี่ OKD
นี่ OKD
OKD ก็มีขายนะครับที่นี่หลากหลายรุ่นนะครับมีทั้งแบบ sub tank ไม่ sub tank ราคามีบอกทุกอย่างนะครับเหมือนเรามาช้อปปิ้งใน
เหมือนห้างดีๆห้างนึงแต่ว่าสำหรับคนเล่นรถอ่ะ นี่กล่องสำหรับใส่ touring ก็มียันคอท่อ standard อ่ะ
มีเหรอ
เนี่ยท่อ standard มันจะมีหมดเลย
อืม
ผ้าบ่งผ้าเบรกสติ๊กเกอร์แปะมีครบทุกอย่างนะครับ เฮ้ยใจ สิ่งที่ไม่น่าคิดว่าจะมี
อะไรพี่หัวฉีดเฮ้ยหัวฉีดหลากหลายรุ่นนะ
หัวฉีด นี่น่าจะเป็นยามาฮ่าเนี่ยทรงแบบนี้ยามาฮ่า
นี่
X-Max 300 cc
X-Max อันนี้เกินคาดเลยมีปลั๊กเปิดหัวฉีดอะไร
ฝาครอบหัวฉีดแต่ง
นี่อะไรอ่ะ
หัวฉีด CC 160 170 150
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นเบอร์แต่ง ตัวละ800 บาทนะครับ
แต่ถ้าซื้อ6ตัวขึ้นไปเดี๋ยวตัวละ500
นี่ก็สำหรับสาย Modify นะครับที่อยากจะไล่รถนะตรงนี้เขาก็มี
ไล่น้ำมันไล่น้ำมันไล่น้ำมันตาม CC รถที่แต่งไป
นี่อะไรอ่ะเฟืองท้าย
ไม่ใช่เขาให้เดินขึ้นบันไดก่อน
อ๋อ
ขึ้นไปดู
นู่นของอยู่ข้างบน
อ๋อไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอะไรจุกจิก อันนี้ตัวตั้งเร่งใช่ไหมซีนวาล์วยังมีเลย เราไม่แพงเลยนะ20 บาท คือที่นี่จะเป็นระบบ ถ้าซื้อเยอะจะถูกลงใช่ไหม
ถูกต้องสิ
สำหรับเพื่อนๆที่มาเนี่ยมากันหลายคนก็หารกัน
ใช่ใช่
จะได้ถูกขึ้นนะครับเนี่ยเพราะทุกชิ้นเลยผมดูแล้ว มันมีราคา
มีหมดมีหมดมีราคาส่งทั้งหมด
6 ชิ้นเนี่ยจะได้ราคาอีกราคาหนึ่งก็ลดลงไป
เฮ้ยสิ่งที่เราไม่คาดคิด ล้อฟอส
ใช่เหรอ
ใช่
ใส่รุ่นเลย
ของเวสป้า
เฮ้ยเบา
ล้อฟอสของเวสป้า มาโชว์วางแบบนี้เลยนะครับดูสิ
คู่ละเท่าไหร่เนี่ย10,000 กว่าบาท
ฟอสอยู่แล้ว
เฮ้ย ราคาส่งนี่มันอย่างนี้เลย
6 คู่อยากซื้อถูกหาเพื่อนที่ขับรถรุ่นเดียวกันเว้ย
อืม
เข้ามาช้อปปิ้งได้5 คู่
อืม อืม
5อันอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคนะ
ถ้ายาง ซื้อ5เส้นหรือเปล่าหรือ
ยางไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องดูราคาเว้ย
ยางใน5เส้นมันก็ไม่ครบคู่
โอ้โห ต้อง 6 เส้นขึ้นไป6เส้นก็3คันเอง
อ๋อ เออ
นี่
ไอ้มี
สิ่งที่พนม
วงล้อด้วย
ยังมีอยู่คือล้อ DID ปีเก่าแต่ไม่มีสายฟ้าแล้วนะ
ไหน
ไม่รู้อยู่ในซอยตรงนี้แหละ
นี่ไง DID
เป็น DID ตัวเก่าแต่ว่าไม่ใช่เดอะสตาร์ตัวใหม่
หนึ่งหน่วยนี่คือคู่หรือเปล่าหรือเขาขายเป็นวงหรือขายเป็นคู่
วงครับว
วงละเหรอ
งละ 1,600 ถูกต้องครับ
อืม
นี่ ปี 2019
มันมีหลากหลายสีหลากหลายรุ่นเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่แต่ถ้าเนี่ยตัวนี้อย่างเป็นตัวนี้เป็น DID ตัวใหม่
นี่อันนี้ Dirt Star
เนี่ยนี่ก็ The Star ถ้าตัวนี้จะเป็นพวกตัวปีเก่า
Dirt Star กับ Professional Rim ต่างกันยังไง
The Star เป็นบริษัทใหม่ของมันของเขาแล้วเขาเรียกว่าอะไร develop ขึ้นมาใหม่แล้ว
rebrand ใหม่
แต่ถ้าถามความแข็งแรงพี่ยังให้ตัวเก่าอยู่
สองสี
ซึ่งหายากนะประเด็นคือมันเป็น professional rim ตัวเนี้ยไม่ใช่ The Star ใครหาอยู่นะครับไม่แพงนะครับซื้อแยกวงละ
2,100
2,100
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันหน่อย
เฮ้ยกล่อง CDI ป่ะเนี่ย เฮ้ยทำไมทรงมันคุ้นๆจัง
มีกล่องไฟขายด้วย มี API
มี API
ข้างในมีกล่อง API ขาย
อลอนซ่าก็มีว่ะ ด็อกเตอร์มีหมดเลย
อันนี้สายอะไร
สายปลั๊กด็อกเตอร์ครับ
มันมีแยกขายด้วย
มีครับ ซึ่งปกติช่างชอบทำขาดกันครับ
อันนี้ก็เป็นพวกอ c เซสซอรี่อลูมิเนียมอะไรต่างๆนะพวก
แบรนด์ดีอยู่แบรนด์ดีอยู่ GTR
หูชก
เฮ้ย
ไอ
มีแคมกับสลักยืดด้วยเห็นเปล่า
มีแคมขายด้วยเนี่ย
นี่พีเซ็กป่ะสกูปี้
นี่พี่ซี
พีเซ็ก
ขายทุกอย่างจริงนี่ขากันสะบัดใช่ไหม
ขาปั๊มขากันสะบัดมีครบ นี่เรือนไม้อารอนซ่า
สลักยืดแคม วัดแบตวัดโวลต์
มีวัดรอบไหม
วัด temp วัดรอบมีที่ HobbyBike ครับ
ไอ้ยาขายของว่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นแคม ของเขานะก็ประมาณนี้
สำหรับใครที่ชอบล้อสีนะครับถูกๆก็มีเนี่ย บันไซ250 บาทเองต่อวง ถูกมาก
วันนี้ล้อมันบางจัง
นี่จะเป็นสีเงินธรรมดาทดแทนของเดิม
อ๋ออันนี้เป็นล้อเหล็กใช่ไหม
ใช่ มาฝั่งนี้ดีกว่า
อันนี้ก็เป็นพวกสายเบรก
อ c เซสซอรี่กับพวกของสายเบรก
นี่ของโมลินต้องเข้าแล้ว ก็มีพวกหัวแยกนะครับสำหรับใครที่อยากจะไป custom สายอันนี้ก็มีพวกอะไหล่สายเบรกอะ ครบเลยนะครับแล้วก็พวก จุกจิกอะเยอะไปหมดอะต้องมาดูเองนะบอกไม่ถูก หลักๆก็เป็นพวกเนี่ยยางเห็นยางทั่วไปหมดเลย
เยอะมากทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ ท่อกรอง XMAX ก็มีเนี่ย
เนี่ยเวฟ125อะไรเงี้ยครับก็สามารถมาดูได้คือมีตั้งแต่แต่งสวยงามยัน performance
ใช่
มียันกล่องเนี่ย
แคมป์
เบรกเบิร์กนี่มีขายหัว
สลักยืดอะไม่น่ามีตอนนี้ฉันอยู่ตรงปะเก็นมีเนียม
มีขายประเก็นด้วย
เป็นสิ่งที่ต้องซื้อ
ราคาก็ไม่ถึง100อ่ะเนี่ย40 บาทก็มีแล้วแต่ขนาดนะครับความหนา ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงหรอก
จะใช้นะ
พูดตรงๆนะถูกกว่าในแอปซื้ออะไร
บางทีแบบเราไปดูออนไลน์มัน
มันก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะ
นี่ก็เป็นพวกประเก็นทองแดงนะครับต่างๆไซส์ต่างๆน่าจะมีครบทุกรุ่นแหละ
แบตเตอรี่ก็มี ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเราสามารถเช็คราคาของได้ด้วย
ไปเดินดูโซนต่อไปกัน อะไร
มีเหล็กรูสี
เอาไว้ทำอะไร
ใช้เหล็กรูธรรมดาไม่ได้ต้องใช้เป็นสีก็อยากแต่งกันทำไมอ่ะ
สเตอร์นี่โซ่สเตอร์มีเพียบเลย
นี่แบบเป็นชุด
แบบสีสีมีไหม
ข้างหน้าเลยเห็นแล้วแวบๆสายพานแท้ยังมีเลยครับ โซ่ลารินิออาร์เคว่ะ เพิ่งเคยเห็น
ของเวฟ
ขาป้องขาปั๊มมีหมด
เฮ้ยอันนี้ปั๊มตัว S1 สวิงอาร์มก็มี
ใช่ มีหลากหลายสีด้วย
อันนี้สวิงอาร์มหนุ่ยและซิ่งนะครับ ก็มีเหมือนกัน
ประเก็นคอท่อครับสิ่งที่สำคัญมาก แผงละ100กี่ตัว20
กี่ตัวนะ
ตัวละ5 บาท
นี่เป็นพวกประกงประเก็นสำหรับใครที่
ประเก็นแบบชุด ไม่อยากไปเบิกแบบแยกชิ้นน่ะ
ไม่บางทีเราทำรถ ไม่รู้จะไปหา
ไม่ต้องเบิกอะไรบ้างซื้อแบบเนี้ยทีเดียวนะครับ
เราไล่รถทำอะไรอยู่แล้วแบบอะไรขาดนิดเดินมาที่นี่นี่ได้หมดเลยนะตั้งแต่เครื่องยนต์ยันสวยงาม
ใช่ โอ้ข้างหน้ามีล้ออีกว่ะมีล้อคอมว่ะ น่าจะเป็นปีถออ่ะปีเก่าอ่ะ
ปีที่แล้ว
ปีนี้แหละ โดมิโนแท้นะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
ห้อยกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เนี่ยดูมือครับโดมิโน่ 5,000 กว่าบาทเลยห้อยกันอย่างนี้ประกงประกับ เร่ง จริงๆประกับโดมิโน่
ใช้ดีนะ นี่สำหรับสาย2จังหวะนะครับ นี่มี2สาย ไว้ดึงออโต้ลูป
แสดงว่าเวฟ LED ผมก็มี auto lube ไปดิมีสองสาย
2สายคนละทางครับพี่ไก่
อ๋อนี่ดึงพร้อมกันเหรอ
เฮ้ยนี่โคตรทดเลย ดูดิ ใหญ่ยิ่งหายทดเลยอย่างทดเลยเนี่ย รับเป็นไทเทแท้มาเลยนะตัวเนี้ยสนใจมาเลือกซื้อได้นะครับ เฮ้ยวัดรอบเหมือนยี่ห้อดังๆเลยอะ
มี
พันหกเอง
แผ่นคลัตช์ก็มี ชุดซ่อมคาบู
ชุดซ่อมปั๊มเบรกมีหมดครบ
ใบลิ้นเร่ง นี่เดี๋ยวเราซื้อไปคว้าน ลิ้นเล่นเนี่ย
มีลูกยางย้ำคัดนะครับ
ปั๊มตรงปั๊มติ๊กก็มีนะ
ไม่จำเป็นต้องเป็น user เข้ามาซื้อเนี่ยช่างก็เข้ามาซื้อได้ครับ
อ๋อเป็น spare part ใช่ไหม
ใช่เนี่ยลูกยางย้ำคลัตช์ เนี่ยบูทตะเกียบหลังยังใช้คำว่าโบราณอยู่เลยบูทตะเกียบหลังก็คือบูทสวิงอาร์มอ๋อเฟืองก็มี
เนี่ย นี่มีก้าน สูบ
cam standard ก็มี
นี่แผ่นคลัตช์แผ่นคลัตช์
เฮ้ย นี่คือของที่ไม่มีเบิกนะครับ
อะไรอ่ะ
เม็ดลูกปืน one way start ที่อยู่ในจานไฟของ Honda Wave อ่ะ มีอ่ะ เนี่ย Wave 125เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นโซน spare part นะครับพวกของอะไรเดิมๆพักทงพักเท้าลูกยาง
เฮ้ยสเตอร์อลอยครับของจอมไทยก็คือพระอาทิตย์นะครับ
ก็มีเบอร์
31ฟันแต่เป็น420
อันนี้เป็นของเวฟ
เวฟ 125จ่ายใส่ได้
125
อันนี้จ่ายชอบโอซากิ
คือเขาก็จะมีของอะไรแปลกๆหลบอยู่ตามมุม
คือไม่ได้แปลกหรอกณสมัยนั้นน่ะ มันมีปกตินี่แหละ แล้วพอ มันผ่านระยะเวลามามันก็หายไปจากตลาดแต่ว่าเขาก็ยังมีสต็อกอยู่เนี่ยของแบรนด์โอซากิเยอะมาก เป็นสินค้าขายดีนะครับ
ครับ
นี่สำหรับร้านซื้อเป็นกล่องยังได้เลย เนี่ยสเตอร์หน้ายกกล่อง
นี่ครับก็มีโซ่สีนี่โอซากิไม่แพง สีสันนี่แสบตาเลย ก็ประมาณนี้ก็มีพวกโช้คหมวกนะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่แต่งหลายๆอย่าง
มียันเสื้อกาดอะ หมวกกันน็อกแบรนด์ก็มีนะครับ AG วง AGV มีหมด KYT
โช้คเอกก็มีอ่ะ
ใช่ครับมี
เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นดีกว่าโซนสุดท้ายละอันนี้นะครับก็เป็นหมวกกันน็อก ID เป็น Index
Index ในแบรนด์ใหม่ นี่ ไม่น่ามีของแท้เลยนี่
FCR คาบูเทพ
ไม่น่ามี นี่ปลายท่ออะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โหกล่อง EMI Advanced เนี่ยของ API ยังมีอ่ะ นี่พวกแวมโบนะครับเดเดียนเมาส์ทั้งหลาย ประกับโดมิโนกล่อง API การสะบัดไฮเปอร์โปรนะครับแท้ครับนี่จะเป็นพวกน็อตสแตนเลส
ชุบลุง
สวยๆ ชุบลุ้งสี
และนี่ครับ มีนี่ด้วยน้ำมันเครื่อง Enduro
ที่เราใช้นี่
ใช่มีขายที่นี่ด้วยครับ
นี่ไงตัวนี้เลยเอ้าราคาเท่ากันกับซื้อในออนไลน์เลยนี่
ใช่ อันนี้เป็น 4T Racing
ใช่ที่พี่ใช้อยู่
175 บาท มีราคายกลังนะ เป็นไงหอม นะครับแล้วก็มีพวกน้ำมันเบรกก็คือผมว่ามีทุกอย่าง
น้ำมันโช้คหน้าเออร์ลิน เนี่ยของสแตนเลสชุบก็มี ของแต่งเวฟจ่ายเนี่ย LED แต่งได้เลยเนี่ย น็อตคงน็อตแข้ง
นี่
ชิวแต่ง
ชิวนะ
NMAX สำหรับคนชอบ DIY นะทำรถเอง
ใช่
หรือว่าจะเอาไปแปลงใส่ รถที่ตัวเองมีอยู่หรือว่าอะไรก็ได้นะครับสามารถมาเลือกซื้อกันได้ที่นี่แหละ
อันนี้ทำไมเขาขายเป็นห่ออย่างเงี้ย
เป็นชุดไงหลายชุดรวมกัน
อันนี้ก็เป็นจุ๊บลมนี่สำหรับใครที่อยาก
จุบลม
ใส่แบบไม่มียางในนะก็สามารถซื้อจุ๊บอย่างนี้ใส่ได้นะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงและดูแลรักษารถก็มีนะครับโมตงโมตุน
เอ๊ะอะไรเนี่ย ล้างหัวฉีด
นี่น็อตขายน้ำมันเครื่องอลอย ของหมูทะลุนะครับ
อันนี้ก็เป็นพวกน้ำมันเครื่องยี่ห้อต่างๆนะครับก็จะมีแบรนด์ ทั่วไปอ่ะที่
ทุกแบรนด์อ่ะที่มีในท้องตลาดอ่ะรวมอยู่ที่นี่ที่เดียว
โอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับของในร้านพนม
ซึ่งยังเดินไม่ทั่วถึงนะครับยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะมากมาย
บางทีเขามีของแปลกๆหลบอยู่ในซอกหลืบอันนี้ก็มาเดินดูเอาเองแล้วกัน
มาตามหาเอาของเยอะจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พามาเดิน เล่นนะครับพามาดูของอะไหล่แต่งรถสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ
DIY เองหรือว่าเป็นช่างซ่อม
ก็
ก็มีราคาส่งช่างด้วย
ใช่ซื้อมีจำนวนเนี่ยเขามีราคาส่งด้วย
ครับ ใช่
ก็สามารถมาเลือกดูกันได้นะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำแนวทางแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ